นี่นะครับคือหอยสีทองนะครับ หรือว่าหอยหวานญี่ปุ่นนะครับ พอดีลูกค้าอยากชิมนะครับ อยากทดลองก่อนนะครับ ว่าจะเป็น มีรสชาติยังไงนะครับ เหมือนกับ การโฆษณาหรือเปล่านะครับก็สั่งมาอยากจะชิม ถ้าอร่อยก็จะร่วมทำธุรกิจ ภาค เชิงรุกนะครับ กับหอยสีทองนะครับ รสชาติของเขานะครับ จะเป็นรสชาติที่นะครับ หวาน นุ่มเด้ง นะครับ หอมนะครับ แล้วก็ไม่เมาไม่คาวนะครับนี่ครับ ทานได้หมดเลยนะครับ ทิ้งแต่เปลือกกับฝานะครับ เป็นหอยสีทองนะครับหอยหวานญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งกล่องนะครับ จะมีอยู่ น้ำจิ้มจะมีสองรสนะครับ ก็คือ สองชนิดนะครับ ก็คือน้ำจิ้มสามรสกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
Nowhere else where we belong.
นี่ครับ ออเดอร์แรกนะครับสำหรับการผลิตครับ แต่ว่าวัตถุประสงค์หลักๆของผมก็คือ เป็นผู้ผลิตรายใหญ่นะครับกำลังร่วมสร้าง ภาคีเครือข่ายหรือว่าลูกฟาร์มนะครับ ทั่วจังหวัดแพร่อยู่นะครับ ตอนนี้ รับเพียงแค่ 30 ลูกฟาร์มเท่านั้นนะครับ ก็จะบริหารจัดการอย่างไร อย่าง
Let's just chill
รวดเร็วนะครับ
this song.
ขอบคุณครับ
Let's just lay here all day long. Nowhere else where we belong. All she wants.